สวัสดีครับ EP นี้ผมยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมพาทุกคนนะครับไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยคำในส่วนของ EP นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะ การเดินทางของเราในวันนี้นะครับ ผมจะนั่งรถแดงนะครับ ขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นั่งจากคิวรถแดงนะครับ ที่หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ ในส่วนของค่ารถนะครับสำหรับขาไปเนี่ยอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ไปกลับก็100พอดี ระหว่างทางขึ้นดอยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ปั่นจักรยานนะครับ ขึ้นดอย มีให้เห็นเป็นระยะระยะ นี่เป็นครั้งที่ไม่แน่ใจว่าครั้งที่3นะครับ หรือว่าครั้งที่4นะครับ ที่ผมเดินทางขึ้นมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ครั้งล่าสุดนะครับ ที่เดินทางมาก็จะเป็นตอนที่เดินขึ้นดอยนะครับ เมื่อช่วงมิถุนายนนะครับที่ผ่านมา
A few moments later.
หลังจากที่เรานะครับพักหายเหนื่อยไปแล้วก็เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับขึ้นไปไหว้พระธาตุด้านบน ตอนนี้เดินขึ้นมาด้านบนแล้วครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังมีหนาตานะครับ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนกับวันอาทิตย์นะ ก็เดี๋ยวผมพาเดินวนดูบรรยากาศนะครับ รอบๆพระธาตุสักหนึ่งรอบ ก็หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวผมพาออกไปดู จุดชมวิวนะครับสำหรับใครที่มาที่วัดพระเทพที่วัดพระเทพ ที่วัดพระเทพวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ย จุดชมวิวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ควร แวะไปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าจุดชมวิวที่วัดพระธาตุเนี่ย จะมองเห็นในส่วนของตัวเมือง Chiangmai แล้วก็สนามบิน Chiangmai โอเคป่ะเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ จุดชมวิวจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับถ้ามอง ไปไกลๆนะครับ ด้านล่างก็จะเห็น วิวตัวเมือง Chiangmai นะ แล้วก็สนามบิน Chiangmai นะครับเราสามารถมองจาก จุดชมวิวตรงนี้ได้เลย นอกจากจุดชมวิวตรงนี้ครับก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับอีกหนึ่งจุด ที่นักท่องเที่ยวนะครับนิยมมา ถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับ วิวจะสูงกว่าจุดที่แล้วนะ จะเห็นได้กว้างนะครับมุมจะกว้างกว่านะ EP นี้น่าจะประมาณนี้ครับไว้ครั้งหน้านะครับผมมีโอกาส เดี๋ยวพาทุกคนนะครับขึ้นมาดูบรรยากาศที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ อีกครั้งนะครับ มาแต่ละครั้งเนี่ยวันบรรยากาศนะครับจะไม่เหมือน เดิมนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมา ไม่ซ้ำหน้าเลยสุดท้ายนะครับฝาก ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องผมด้วยนะครับในส่วนของ EP หน้านะครับผมจะไปที่ไหน แล้วเจอกันครับ ผมลงเครื่องมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง เดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เพื่อเข้าเมือง ผมจะนั่งจากสถานีดอนเมืองนะครับ ไปยังสถานี บางซื่อนะครับ สถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง